การ EXPLAND ของเครื่อง FC 8600 ลองดูนะครับ เข้า MENU แล้วก็ไปที่ AREA ตรงนี้นะครับ กดเลข3เสร็จแล้วก็นี่ไงครับ EXPLAND มันจะมีอยู่เลย กดเลข3เข้ามาก็จะเห็นเลย กดเลข1ต่อเลยครับ อันนี้เราจะขึ้นจะลง ก็แล้วแต่ปกติถ้า8ก็คือ ล้อตัวนี้มันจะอยู่ประมาณสัก 7-8 มิล เราตั้งให้มันอยู่ข้างนอกล้อคือตรงนี้ แต่ถ้าไม่ EXPLAND มันก็จะอยู่ข้างในตรงนี้ จากนี้เข้าไป อันนี้ก็คืออยู่ข้างนอกก็คือ8ตั้งเป็น8เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าน่าจะประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วก็กด ENTER เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดลูกศรออก ถอยหลังไปเรื่อยเสร็จแล้วก็กด MENU แค่นี้ จบแล้วครับ